และข้ามเมื่อไหร่
เดี๋ยวบอกไปอีกได้ปะต้อง เออไปยังก็ได้หลูดสิบเนี่ยผู้บ่ได้อยากเห็น
ฮะอุ้ยตายแล้ว
ไป
ต้องถ่ายตอนอีนี่มันเดินมานั่งไหม
อืมต้องถ่ายดิ
อ่ะถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
มึงไม่จำเป็นต้องออกไปก็ได้
เออถ่ายเลย
เออเออบอกไว้
เอายัง
ไม่
เอายังหนึ่งสองสาม
ไม่เห็นประตู
ต้องถ่ายมันเดินไหม หรือว่าถ่ายแค่ตรงนี้
ไม่ก็เดินไปเลย
แกก็โฟกัสแค่เลนอีวาไลตรงนี้ก็ได้
เพราะว่ายังไงอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายตอนมันเดินหรอก
ก็เดินไปเลย
อ๋อเออเออ
ไม่ถ่ายแค่มันมานั่งปุ๊บตรงเนี้ยแค่นั้นอ่ะ
เออเออเออได้
อีภูมึงถ่ายอะไร
ต้องการแค่นั้น
อ๋อกูถ่ายมึงอ่ะ
ไม่ไม่ต้องถ่าย
อ๋อ
มุมกล้องมุมเดิมไหมกว่า
ก็นี่ไง ได้อยู่
กูต้องมีเอกสารของสาวคนนี้ไหม
มันจะเห็นอะไรไหม
เห็นเห็นเห็น
มึงไม่ใช่ต้องมีเอกสารต้องดูเอกสารด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้น้ำก็ลากเก้าอี้เข้ามา
จะต้องดูประวัติคนไข้ไป
ไม่มีกระดาษ
ทำไม
ด้วย
ไม่มีกระดาษ
มันเบลอจังวะ
หากระดาษมาแผ่นไหม
กูมีแฟ้มอยู่อ่ะ
เอาก็มึงเหรอ
เออออกมา
เช็ดกล้องเช็ดกล้อง
เอา โอ้โห
ฮะอ่ะอ่ะ
สมมติหน่อยกู
กล้องอยู่ไหนวะอ่ะ เอาแฟ้มแมสหรือกูเอาให้
ไหนดูดิ
ได้แล้ว
ไหน
สวัสดีค่ะ น้องแขกหรือเปล่า มีอยากอะไรมีอยากอะไรมีอะไรอยากเล่าให้หมอฟังไหมคะ
แมทกะขาดกูเงิดคัก
เอามึงทำแล้วเหรอ
เปิด เออแต่ทำผิด
มึงเขาทำใหญ่มากเลยอะ
เออช่างเขาเถอะ
เออ
เอ้ามันดำซ้ำ มึงดำแล้วอ่ะ มันดำอ่ะ เอาไว้ กล้องทำไมดำจัง
ไม่เธอต้องปรับแสงดิ เธอต้องถือให้นิ่งก่อนแล้วก็ก็ปรับแล้วมันจะเปลี่ยนเลนเองหรือว่ากูบังแสง
มึงไม่ได้เปิดแสงหรือเปล่า
โนเปิดแสงดิ เปิดแสงจออะ
เมื่อยนี่
อ๋อแสงจอ
ชื่อเหมียน
เอ้า
เมียน
ไม่เห็นได้